ดูผักชี เอ้ยต้นหอม สะงองสะแงงเหมือนคนเลยเพิ่งตื่นนอนอ่ะ เพราะหั่นเล็กๆเองปะเนี่ย
ถ้าเกิดเล็กเราก็จะกินแต่ถ้าเกิดใหญ่ก็ไม่กิน
อ๋อ งั้นเอาแบบพอดีพอดี ต้องให้มันมาเดือดปะ
ใช่ไม่ต้องเดือดมากอะเอาแค่ให้มันร้อนๆหน่อย
อันนี้ใส่อะไรมั่ง ซอสหอยใช่ไหม เอาหอยเล็กหรือหอยใหญ่
อืม มีหอยเล็กกับหอยใหญ่อะไรหอย
นี่ไงก็ขวดเล็กกับขวดใหญ่ไง
ใส่ข้าว ไม่บีก่อนเหรอ
ใส่เลยนะ
ใส่เลย
นี่ขาดไม่ได้เลย ชูรส มีข้าวผัดไข่กินแบบตามมีตามเกิด ปกติมันจะใส่มะเขือเทศใช่ไหม อันนี้เราไม่กินผักอะเนาะ
ไม่กินผักเลยไม่มี
ไม่มีผัก ไข่มันน้อยไปไหม
พอแล้ว
เธอพอแล้วของช่าง
อืมพี่เค็มกินไม่ได้
โอ้แค่พูดก็แบบไม่กล้ากินแล้วอะ ซอสหวาน
ใส่ ใส่นิดนึง
แล้วก็ชูรสใช่ไหม
ใช่จ้า เทใส่เลย เบาๆนะ
เอาปะ เอาไหม
พอ
ถ้าใส่เยอะมันจะแซ่บมันจะได้นัว
น้ำปลา ซีอิ๊วขาว
อ๋อนี่น้ำตาลผมใส่ผิด เราไปเปิดขายอาหารกันเลยปะ ขายอาหารต้องสั่ง
ทำแค่นี้ยังทุลักทุเลเลย แล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหม ปิดฝาก่อน
มิดไม่มิด
อันนี้ข้าวผัดไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากินมากเลยอะ ใส่เท่าที่มี มา ชึบ
กินมะนาว
<laughs> น่าติ พริกเยอะหรือว่าถ้วยมันเล็ก
หนูว่าถ้วยเล็กเกินไป
แต่เชื่อว่าเหอะเดี๋ยวยังไงมันก็หมด
รู้ได้ไง
หืม เอ็งกินพริกอะ
ไปเลย
รอทำน้ำปลาอันนี้พริกช่ำๆน้องมดชอบพริก
เสร็จแล้ว
ได้ยัง
เป่าทำไม
อ้าวไม่ร้อนเหรอ อร่อย เดี๋ยวเราไปกินกับข้าวผัด นะเดี๋ยวเรากินข้าวกันเลยนะคะข้าวผัด ผัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ปะ
ข้าวผัดผัดวันประกันทุ่ง
โหกินน้อยเดี๋ยวเอง ได้อดเหรอ
เออเดี๋ยวอ้วน
อันนี้เป็นต้มพะโล้นะคะ
ไม่เอากินให้หมดเลยตัว
อืม
เดี๋ยวไม่มีแรง
เดือดแค่หน่อยเดียวเอง
เดี๋ยวไม่มีแรงหว่านปุ๋ย ไม่หว่านปุ๋ยเนี่ย
ใครบอก
พี่บอกไง
อันนี้น้ำปลาน้องมด
ข้าวโพด พี่ปลูกข้าวโพดไว้หว่านปุ๋ย
อืมจะต้องไปหว่านปุ๋ยนะ ใส่ปุ๋ยข้าวโพดอือหือนั่นไง พอ
ของตัวเองบ้างให้คนอื่นกินใหญ่เลยจะอ้วน
สภาพ
อืม
อืมไส้
น้ำปลาอร่อยอ่ะน่าทำไข่ต้ม
อืม
แบบยำมะตูมอ่ะ
อืมต้มพะโล้อร่อย
แพ้เป็นภูมิแพ้เหรอ
ไม่เป็น
ไม่เป็นแล้วแพ้ได้ไง
ไม่ไม่ไม่ได้เป็นจริง
เป็นแบบเปล่า
เป็นอำเภอป่ะ
หึ
เป็นอำเภอป่ะ
เป็นตำบล
ข้าวผัดไข่
ใช่ อร่อยป่ะน้ำปลา
อร่อยเปรี้ยวๆเค็มๆกลิ่นพริกนิดหน่อย อืม
เมนูต่อไปทำอะไรดี
ผัดเผ็ดเป็ด
ไม่ได้ พี่อยากกินพะโล้ เป็ดเหรอมันก็ต้มพะโล้ให้แล้วเนี่ย
แล้วเป็ดล่ะ
ไม่ได้ต้มไม่ได้
เมื่อกี้เมื่อกี้อาหารแมวแกะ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 
มันบินหนีไปแล้วมันได้ยินเสียงพี่อ่ะ
อืม เดี๋ยวค่อยติดตามนะครับ คลิปหน้า แม่ครัวหูหยิกจะทำเมนูอะไรกัน
ใช่ สนใจเสื้อทักแชทเพจมาได้เลยนะคะ วันนี้น้องมดไม่ได้ใส่
นี่ นี่
ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
<laughs>
<laughs> นั่น เขารู้กันหมดแล้วทีเนี้ย เสื้อก็จะมีทั้งแขนสั้นแล้วก็แขนยาวนะคะ มีสีขาวกับสีดำ มีตั้งแต่ไซส์ เอ็กซ์ เอส ถึง ห้า เอ็กซ์ แอล เลยนะคะ ตัวเล็กตัวใหญ่ใส่ได้หมด ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ